ว้าย่างมาแบบเท่เลยเนาะ รอขึ้นเลยบาทนี่ แต่ถ้าเอาแว่นตาออกไม่ได้รอนะฮะ <laughs> โดยอะสบายดีเด้อเนาะ
เนาะ
โดยมากินกระเปียกกระปุ้นสลองที่ไม่
ลองที่ไม่ ว่าเลยนะ เขาว่าแล้ว
เท่าไร
ชื่อแต่เลขอะไรบ่ถือเขาว่าอยู่เอาบอกกับไอ้เพิ่นอยู่หมดน่ะ
หน่อยได้
คือครอบครัวเดียวมาแล้วแบบตัวนี้นะว่ะ
เนาะ พ่อกันอีกมาล่างดินไหม้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ล่างดินไหม้อยู่ห้านกระปุ้น สบายดีป้าลุงเด้อเนาะโดยป้า นั่งโต๊ะก็ได้ ไปได้หรือว่านั่งกันได้จังนั่นสบาย อ่ะยังละ นี่กินยังเจ้า เอายังกระปุ้น เนี่ยได้ไว้กับตำ กับเปียก แม่เด้
ยังก็ได้
โอ้ยบ่มีได้หยังก็ได้ <laughs> เอ้ยกระปุ้นฮ้อนสองกับเปียกสอง แม่คิดก่อนเอายัง
มาเปลี่ยนลูกก็ได้
กระเปียกสามปุ้นสอง เลย เปียกสามกระปุ้นสอง พยายห้านไม่บอกคือใหญ่เฮามาผิดห้านเลย
เขาบอกว่ามันเป็นบุญเด้
โอ
เป็นบุญอะไรเจ้าเต้นก็จะมามันจะเป็นฝนตกห้ำ
้ เออ
เออ
ปุ้น
ได้เต้นก็ยังดียังได้เต้น
<laughs> เช่านี่เท่าไหร่นี่เอ้ย400,000จักมื้อ
มือนึงอะไรเขาไปเถอะมาก็เลยได้
ได้สอง
ก็เลยได้สอง
ได้โอกาสเลยบาทนี้
ได้โอกาสเลย ได้โอกาส
โดย เนาะ โอ้ ตีนไก่ใหญ่ กิน อ่ะ เอาน้ำปั่นบ่นี่ น้ำปั่นบ่ ฮะ เอาบ่ อ่ะเอ้ยดังอยู่ฟังพี่ บ่เห็นหน้าเจ้างาม อยากมืดอยู่นี่ แล้วน้ำปั่นน่ะช่างเอาแล้วเด้อ
มาแล้วนี่นะ
กินน้ำชาเลยดิ
มาแล้วนี่
กินโลดบ่ได้เลี้ยงได้บัดนี้นะ เลี้ยงมื้อเดียวนี่ได้ ตอนนี้อยู่เนาะ เคยมากินอยู่ปะ น่าอยู่ใกล้ไม่ได้กินปะค่ะ
มันแพง
มันแพง ถ้วยเท่าไรถ้วยลำ10ลำซาวหนึ่ง
มาบุญก็ยังบ่ได้กิน
มาบุญก็ไม่ได้กิน บ่อยาก
มันแพง <laughs> ลูกหลาย
เออลูกละ
แม่กินลูกก็อยากบัดลูกอีกบัดผู้หนึ่งอีกยังผู้หนึ่งอีกบัดนี้ ลูกหลายบัดนี้ ซื้อผู้หนึ่งมันยังผู้หนึ่ง
เลยอยากอยู่แต่อดเอา
โดย
เนาะ แซ่บห่านเรานี่เอามากิน อยากกินแต่ความแพงเราอะเนาะ ระหว่างที่ว่าไปซื้อดินมาพี่น้องไอ้พอดีมาล่างดินใหม่
มาไหม
มาล่างดินใหม่แล้วก็ก่อนเสียเมื่อส่งกินข้าวกินน้ำก่อนแล้วเนาะ ดีใจกินบ่ว่าธรรมจ๊ะ <laughs> ตำเราก็แซ่บได้ ตำเอาบ่
พอแล้ว
กินตำ
กูละถ้วยกับ ได้เลย
หาหลายเนาะที่กินหลาย
แม่น ให้เราให้กระปุ่นในสั่งน้ำปั่นนะ สั่งโลดน้ำปั่นนั่นกินโลดนะเขาเลี้ยงดอก บ่ให้จะได้มา บ่ให้คล้ายๆเล็กมาจ่ายหรอกเห็นว่ากันเนาะ นี่มักน้ำปั่นยังนะ
โอวัลติน
อมตินอมตินมีบ่เอ้ย จริงเด้
ยังก็ได้
บ่มีขายยังก็ได้ยังก็ได้มีอยู่บ่ ยังก็ได้มีอยู่บ่ เอาร่วมมิตรกันเลย <laughs> เอาร่วม ไอ้นังนิ่มเอาอมติน
โอวัลตินคือน้องก็ได้
มีหลายอย่างอยู่ โอ้ย
ชาเขียวมีบ่
ถามเรามึงดูหามีว่าชาเขียว
ชาเขียวมีบ่ เอาชา
เอาชาเขียวสองจอก แม่เด้
ชุดแต่สบุญสั่งแล้วนะ
โอ้ เดี๋ยวอีกแล้ววันนี้เนาะตายรถวันนี้ชาวบ้าน <laughs> มากินนี่ว่าเป็นเป๊ปซี่
อันนั้นก็ได้กินได้
เร็วน้ำปั่น
กินได้เบิด กินได้เบิด
ค่าได้เอาอะไรสักทีมันนี่แม่จะมากินยังสั่งให้แม่จะรถจอกหนึ่ง แต่น้องนิ่มตั้งใจน้องนิ่มเนาะ
แม่หามากินกับกาแฟแต่ว่ามันสิบ่มีกาแฟ
มี
มีบ่
แซ่บกาแฟนุ่มจอกหนึ่ง อมตินหนึ่ง
คนเดียวแล้ววะ
บอกให้จ้างลูกน้องมาแน่ว่าครับบอเนี่ยน้องนิงช่วงพักเรียนนี่ เด้นี่ โดย เอาวันใกล้ๆนึงนี่ วันเท่าไหร่นี่
วันละพัน
ฮะ อ๋อ
รู้จักอยู่กับน้องเรา
อ๋อ
น้องเราก็เปิดห้างใกล้ๆอ่ะ
บ่ เปิดใกล้ใช่
มีหลัก10อะไร
เออ
ให้ซีโร
มันสีรถ
เนาะ
อืม เนาะ แต่วันเสาร์อาทิตย์น่ะเราอยากหับอยู่คนแล้วก็วันแบบมีเทศกาล หรือว่าคือเมื่อวานนี่หั้นนะแล้วก็ไอ้แบบ มีงานบุญบรรทวันธาตุนะ กินน้ำเหล้าจนนั่นนะแบบมีขึ้นบ้านขึ้นหยังก็เอาน้ำเหล้าแล้วก็ปุ่นกับปาดก็ให้เราเฮ็ดให้
คำหาบอกเด้อแม่ก็ว่า
แม่ก็ว่างล้างถ้วย
บ่เลือกเวียก
อืม อืม เลย
แม่บ่เลือกเวียกกับแม่นะ
ดีแล้วเนาะเราก็จะมีเวียก เรามีเวียกเฮ็ด ไอ้น้องเต้าได้เคยไปสมัครงานอยู่บ่ร้านอาหาร คือเพิ่นเขียนว่าติรับอันนา เด็กอันนาเสิร์ฟแบบว่าเวลาเพิ่นไปได้ตั้งน้ำก้อนน้ำก้อนให้อันนี้
แม่แฮงบ่จักน้องเต่าเลย
บ่เคยไปบ่
พูดแต่ซื่อแต่แม่แฮงบ่
คือบ่ชวนน้องมวยไปสมัครเพราะว่าช่วงนี้หันคนอันใด คนไปนำให้นำนาส่วนเพิ่นอยากได้นักเรียน มันเป็นตูบเลยเป็นตูบ กระเปียกสามกระปุ้นสอง เจ็ดมาเกินนะบ่ได้จ่ายได้ กินฟรีได้ <laughs> คุยค่าเลย ไปสันเดี๋ยวรออาหารเพิ่นมาก่อนบาทนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมีหลายอย่างอยู่เพิ่น มีเดืองมีหยัง มีไว้ๆ เนาะ ไประวังรอ ไปโอ้ พักมาก่อนอาหารว่างมาก่อนแม่ค้า <laughs> ทั้งอันใดเพิ่นว่ายังข้าวเปียกแพงเพิ่นน่ะถ้วยเท่าไรข้าวเปียกนั่น
10,000บ่
ไอ้
อ๋อนึกว่า10,000นะ
<laughs>
10,000 สามเทื่อ
10,000 สามเทื่อ เอาหยอกไปซื้อกินโลด โอ้ กินข้าวแล้ว ปวดทั้งบ่เสียง ใส่แว่นตาเด้อคิดว่าเพิ่นบ่เห็นเด้
บ่เห็น
เลย
เสีย
ใส่สีตาหนึง
เห็นไหน
หืม
เราเห็นไหน
เห็น ป้าย่างมาแบบเท่เลยเนาะ รอขึ้นเลยบาทนี่ แล้วถ้าเอาแว่นตาออกไม่ได้รอนะฮะ <laughs> โดยอะสบายดีเด้อเนาะโดยมามามากินกระเปียกกระปุ้นสลองที่ไม่
ลองที่ไม่ ว่าเลยนะ เขาว่าแล้ว
อะไร
ชื่อแต่เลขอะไรบ่ถือเขาว่าอยู่เอาบอกกับอ้ายเพิ่นอยู่หมดน่ะ
ว่าได
ครอบครัวเดียวมาแล้วบัดเดี๋ยวนี้นะ แม่นี่โล
ครอบครัวเดียว ที่มาเห็นคลิปไปบ้างที่เห็นบ่ โอ้
อ๋อ เอาเนาะ อันอยู่โซนไหนนะ
ตัวหน้าเฮือนน้องสมโอเลย
น้องสมบูรณ์น้องรอดนี่บ่
แม่นดินสุดท้าย
เอ้าคือว่ามีคนเอาแล้วบ่แม่นบ่ตอนนั้น
บ่
เห็นหัวไว้ซื่อนะเนาะ
ให้รู้เอาไว้ชื่อ <laughs> แล้วก็ไว้ดิน
พอดีแล้วเนาะไปปลูกหมักแตงไว้ฮะ
โว้คักเลยดินงามมีทั้งมันก็ขึ้นแถมมันอีก
กิน
แถมชื่อที่แถมมันเราอ่ะ
ได้ของแถมพร้อม
อ่ะปรุงปรุงปรุง
เนาะบัดนี้เนาะ ดีแล้วไปอยู่หันมาเลยเนาะครอบครัว
แม่น
โดย
หลายคน
เอานั่งไปเสียง
แหละ มากินได้เจ้านะ
มาแล้วเรียบร้อยเลย
เอากินเอามาแล้ว
ขึ้นเรือนทั้ง
ทางขึ้นเฮือนเพิ่นบ่
เจ้าอุตสา
โดยมา
อ๋อ
เรียบร้อย
สิไปใช้อะเจ้า
ว่าสิเอาเข้าไปมอบให้ทั้งน้องน้อยเพิ่นอยู่ตลาดทักแฟนนะ
เจ้าแม่ซื้อข้าวกำให้เมียอีกนะ
เออ
กินมาแล้วบ่เอาแล้ว
บ่ได้ลงไปบ่ทางพุ่นมื้อนี้
มันช่วงแรงๆนี่แหละ
ช่วงแรงเพิ่นบ่
นะเป็นงานอยู่เนาะ
โดย อ่ะเนาะ แม่สิเลี้ยงนี่ตอนใจดีนี่
โอ้ยดีมีช่ำบัดนี้เนาะ
วันมื้อหน้าข่อยเจ้าเลี้ยงได้
มันงานไหนก่อน
แม่น มื้อหน้ามันกลับกันได้บัดนี้เนาะ
เออข่อยเจ้าเลี้ยงได้เอาแม่นั่งข้าวเปียกนะนี่
เอาลงไอ้แม่ไอ้ให้ทั้งแม่
อ่ะปรุงรสบ่ต้องเกรงใจ
แล้วปรุงเลย
ไป
เลยเนาะ
โดยสลอง
ปีใหม่
ที่ไม่ร่างที่ไม่
เดี๋ยวปีใหม่เลย
ผู้โชคดี
พาเพิ่นมา
พาเราไปหาหมอ
แม่น พาเราไปหาหมอใช้เรือนหมอแล้วล่ะว่ะ
หาหมอแท้น่ะ
ถามน้องเพิ่นก็
เช็คแผลคืนเด้
ไป หมอเพิ่นโทรมาให้ไปเบิ่งแผลซื้อทำสมุนูไปนำเด้อ
ไปเถอะไปเบิ่ง
แต่ว่าหางอันนั่นได้หรอว่าไทยได้หรอบ่
แม่น ใน
เช้าแล้ว ตัวเพิ่น
แต่ว่าตัวเรา
อ๋อ
ตัวเราให้ฟังว่าหมอโทรมาว่าให้ไปเบิ่งแผลว่ะ
บ่เสียงเรายังเสือ
เป็นมุกอีกแล้วเนาะ
แม่น้องลิงก็ไปเอาใช้เงินหมออยู่ไสล่ะวะ
ท
เอาเพื่อนหมอก็พี่เอาว่ะวันนี้วันอาทิตย์เพิ่นพักการออกมาเพื่อนเพิ่นเลยว่ะเพิ่นแค่เบิ่งแผลซื่อว่ะ
คือได้เนาะมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ
โอ้ยเป็นวันอื่นก็แย่บ่คือเนาะข่อยกะ เอาเป็นวันนี้โลดว่ะ
ำขนาดซ้ำกันบ่กับ
ก็
ราคา
แต่ว่าราคานั่นสิย่อมเยาอยู่แต่ว่า
ที่มันเป็นดินนั่นนะบ่เสียงเจ้าไปนั่นเจ้าเบิ่งบอกบ่ถึก
มันสิเป็น มันแบบ ที่อ้อมบ้านเลยอ้อมหัว
เอาไปดินสุดท้ายเด้
ข้ามแล้วเนาะ
ตรงข้ามกับน้องโส
เลย
คล้ายๆว่ามันเป็นดินตอนสุดท้ายนั่นเนาะ
แม่น
แม่นดินตอนสุดท้าย
มันสิว่าสามเหลี่ยมก็คือบ่แม่นสามเหลี่ยมนะมันเป็นแบบว่ามัน
มันเป็นสวยก้อย
ช่วงหน้ามันนี่สิ
ก้นมันแดงๆด้วยน้อง
19นะ19แล้วก็มันก็สิประมาณ
พูดฮ้อน
ๆโดย
ช่วงกลางๆประมาณ
เอาเปียกเด้อเองถ้วยเองเด้อเอ้ย
16 17สินะแล้วก็ไปมันสิช่วย ประมาณ
นะเนาะ
7 เมตร8 เมตร
ดินเสียงเนาะ
แม่นดิน
เป็นเชียง
มันจะแบบเฉลียงเฉลียงลงไปเลย
โอ้ย ก็คักอยู่
แต่ทางข้างนี่24ทางหน้าเลยนี่
19
19 แล้วก็แบบว่าตัวบอลมันนั่นสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็สิประมาณ 7 เมตรเพิ่นว่า 6 เมตร 7 เมตรประมาณนี้
อ่ะ นี่แม่ได้แปลงเคยแม่แปลงให้แปลงเป็นบ่
ตื่นเต้นอยู่ย่านกินบ่ได้
เก่งเออเก่งอยู่เลย
ว่าจักบ่จักนี่เนาะ
เออ
แม่สั่นอยู่
เรายังถามอยู่แพงบ่แพงบ่อยู่อยู่
แพงบ่สบุญเนาะโอ้ยถ้วย10,000หนึ่งว่ะบ่แม่นดอกเราอ่ะบ่เคยกินจักเทื่อเราอ่ะบ่เสียง ลูกหลายเราอ่ะ
30นี่ก็ว่าสามถ้วยนี่เนาะ
แต่ว่าไอ้
โอ้
ตีเราเนาะ สักพักเบรกกันไปกินข้าวกินน้ำได้สิเมื่อส่งคนบ่เสียงเลย เนาะ
คนแล้วเนาะ ตอนแรกเข้าไปที่ไม้อยู่บ่
ยังบ่ได้ข่าว
มันว่าไปถือไพ่โต๊ะไว้รับนี่เด้อ
นั่นก็เป็นมื้อหรือว่า
เลย ยังข้าวเปียก ไอ้แม่งนิงถ้วยนึงไอ้กระปุ้นถ้วยนึง โดย แม่ค้าเริ่มมุนแล้วนะแม่ค้าก็เริ่มสารวินเลยเป็นวินเลย ลงมือลงมือละ
ลงมือเลย
ปลาปลาเนาะ
เชิญเนาะทางหมู่แจ้งก็สิเอาเข้าไปมอบให้เพิ่นก่อนเดี๋ยวผูกมืดมาเลย
แม่นแล้วผลได้นี่เนาะ
เดี๋ยวจะได้มาเข้าให้เราได้เนาะ
โอ้มาเลย
ขึ้นเฮือนคือแม่อุตสาหกันเนาะ
มาไปเลยกันเนาะ โอเคสวัสดีเสียง โดยสบายดีเนาะ เดินทางปลอดภัยไปพี่น้องเลยนะไปจูนกัน ให้เพิ่นกินกระปุ้นก่อนมานี่น้องนิงบ่กล้ากิน ไปเอามาเสียงกับไปเวียกต่อ ฮ่าเด้อ บ่ค่อยหิวตินิง
บ่
ฮ่าเด้อ อิ่มอิ่มอยู่บ่เบิ้ลอยู่บ่นิ่ม ฮะ บ่เบิ้ล <laughs> เบิ้ล บ่อันใดสั่งเพิ่มบ่เบิ้ลบ่นะ <laughs> ดิ
เดี๋ยวสิบ่เบิด
แซ่บอยู่อะเนาะ กินกันด้านนี้ลงไปอีกแน่นจุกเลย เล่นน้ำเปล่าเท่านั้นก็เปิดนะเลย ได้เงินแน่ เงินเอาชีเฮียแล้ว มันมาเปิดใหม่เนาะหั่นเนาะบ่เคยเห็นนะพวกหั่นนั่นตำกล้วยนะ แต่เก่าเคยมีบ่ เขาหั่นไมคอนอยู่พุ่นเนาะ ถ้าเถอะขบุญบ่อิ่มไอ้นายสบุญนั่นได้อิ่มจะกินบ่เบิดนึกว่าได้สบุญบ่อิ่ม
หลายโพด
หลายโพด
ทั้งแซ่บ
ฮะ สัน โอ้เขียนบินต้องเขียนลายแท้นี่เนาะ ป้าดโต เฮ็ดเขียนบอกเขียนบิน เฮ็ดให้สิเล่นปุ๊บได้บ่นี่
เนาะ
ฮะ
ຊິເຊັນໄວ້ກໍຍັງຂຽນບິນຂ້າງໃນຕິ.
ນ້ຳສີ່ ນ້ຳເປົ່າສອງ.
ເຫັນໄໝ ຕາມມັນຜູ້ນັ້ນເນາະ.
150,000 ກັບ 80 230,000.
230,000 ແລ້ວກໍໃສ່ 10,000 ເປັນ 200,000
240,000.
240,000.
ເອີ ນະ ແມ່ຄ້າມີແຕ່ໃຫ້ລູກຄ້າໄລ່ໃຫ້ໄດ້.
ນີ້
ຕົກເລກຕິ.
ໂອ້
ວ້າ
ລົງມາແຕ່ນີ້ຈ້ະ.
ມັນປິວມາ.
ມີເວົ້າຖືກເລີຍ ເຮົາເຫັນເຮົາຍັງຊິແລ່ນປຸບເນາະ. ຈ່າຍນີ້ຫວານີ້
ຕິດໄວ້ກ່ອນ
ຕິດໄວ້ກ່ອນ.
ໄວ້ໃຫ້ນິງມາລ້າງຖ້ວຍໃຫ້.
ອັນນັ້ນບໍ່ ຊິໄດ້ໄປຢູ່ບໍ່ ໄປກິນບໍ່?
ໂອ້ຍ ຊື້ທີ່ໄວ້ ຍັງ ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ໄປຢູ່ຕອນໃດ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າເພິ່ນຊິໄປຢູ່ກໍເອົາໄມ້ຕອກ.
ເອີ ໄມ້ນັ້ນແຫຼະໄປເຮັດ.
ແຕ່ວ່າ 240,000 ຈົກມາ 150,000.
ໄປຈັກໂມງລະເຊົ້ານີ້?
ຕອນນີ້ບໍ່ ອັນວ່າບ່າຍໂມງເຄິ່ງກັບ 2 ໂມງຍັງພຸ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ກິນຄັກບັດນີ້ບໍ່ແຊບ. ກ້ຽງເລີຍ.
ເບິດບໍ່? ບໍ່ເບິດ.
ຂອງເຮົາເຫຼືອໄດ້ໜຶ່ງເສັ້ນລາຍ. ຈະເປີດເຢັນດີບໍ່?
ດຽວຄ່ອຍເຢັນໃສ່ກະຕຸກ. ເຢັນ
ຖືແລ້ວ ຖືຂຶ້ນລົດ.
ອ້າວ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ.
ໂດຍ ໄປ ມານີ້ໄປ.
ມາລ້າງດິນໃໝ່.
ໂ
ນີ້ ຕິດຖົງເຈົ້ານະ.
ໂອ້
ໄປ ເມືອສົ່ງເພິ່ນບາດນີ້ເນາະ.
ມາສົ່ງນ້ອງເນນ້ອງນິງກ່ອນ.
ອ່ະ ຕອນນີ້ກິນເຂົ້າປຸ້ນຍັງອີ່ມຮຽບຮ້ອຍເດ້.
ໄດ້ຜູ້ລະຈອກ
ໄດ້ຜູ້ລະຈອກເລີຍ <laughs> ໄດ້ຜູ້ລະຈອກ. ໄວ້ລ້າງດິນໃໝ່ ນ້ອງນິງເນາະ.
ໄດ້ຜູ້ລະຈອກ ເບິ່ງເມົາແລ້ວນີ້ໄໝ.
<laughs> ເມົາແຮງແລ້ວເນາະ. ພໍມາແລ້ວບໍ່ ແຕ່ຕຶກປານີ້? ໂອ້ ມັນມາແລ້ວ ມາແຕ່ໃສເດ້ວ່າແຫຼະເນາະ.
ເອີ ຍັງບໍ່ມາເນາະ.
ຍັງບໍ່ມາ. ແລ້ວກໍຊິລົງໄປສົ່ງເພິ່ນກ່ອນບາດນີ້. ອ້າຍມາແລ້ວບໍ່ ອ້າຍບາດນີ້?
ແຕ່ລົດອັນນີ້ຄັນນີ້ຄືຢູ່ເພິ່ນຂີ່ຄັນນັ້ນໄປ.
ອໍ ໝົດແລ້ວບໍ່? ໄດ້ອີ່ມແລ້ວ ລົງຍາກບໍ່? <laughs> ແໜ້ນທ້ອງ. ປ້າ ໄປພຸ້ນກ່ອນ ຝົນລົງມິດ ສາດໄດ້ນະ. ທຸກຄົນ ມີຄົນມາໄດ້ຈັກສາດແລ້ວນະ. ກີ້ນີ້ຄືເຫັນເຈົ້າເກັບແລ້ວສາດ ຕອນເຮົາໄປນະ.
โอ้ อ้ายก็บ่ได้ฮู้ได้เนาะ
บ่
มาแต่ไส มาแต่หาหมอ
หาหมอ ถือสำมะโนพร้อม
<laughs> หันมาแล้วมีเจาะของไผของมัน บาดนี้ อยู่นี่ก็คักเนาะ โฮมดี
โดย คัก
ก็พนายต้นมะขามนี่มีบ่ง ไอ้บ่งหยัง บ่งปีกบ่
บ่งตัวเหลืองๆ เป็นขน
<coughs> นี่กินชาเขียวได้แหมคอเด้อบาดนี้ <laughs> หวาน แต่ว่า มีแต่ว่าบนรอมื้ออื่นบาดนี้เด้อ ถ้าสิมาเอาใบยั่งยืน
โดย
ใบยั่งยืนนั่นจุมเจ้าไปเซ็นในบ้านแหละ เพราะว่ามื้อนี้ไปเซ็นก็บ่ได้ เพราะเพิ่นพัก แต่มื้ออื่นเพิ่นได้ น้องฮูบน้องนิ่ม น้องนิ้ง แล้วก็แม่ ไปเซ็นน่ะผู้ละใบ
โดย สามใบเลย
สามใบ สามใบแล้วก็
สามหรือสี่
สาม
สามเนาะ
เพราะว่ามีแต่ในตอนเจ้าเซ็นมีจักคนซะ
ตอนนั้นเฮาเซ็นน่ะสาม แต่ว่าเพิ่นใส่ชื่อ มีชื่ออ้ายพร้อม
แต่เพิ่นอยากได้สามใบ
เออ เพิ่นเอาสาม
เพิ่นเอาสามใบ
โดย เพราะว่ามีลายเซ็นเฮาสาม
โดย เพราะว่าเปโป้สามคนหนึ่งเด้
โดย
แต่ว่ามันตัวที่เพิ่นเอาชื่ออ้ายเขานี่คือผู้อยู่นำใบตาดิน อยู่นำกัน ผู้ร่วมนำกันเนาะ ไป บัดนี้เฮาก็จะได้ขอตัวลงไปเยี่ยมทางไอ้หลานน้อยก่อนเด้อ โดย ยิ้มเป็นแป้นบัดนี้ พ่อบ้านนี่สิบอกพ่อจังได๋นี่เฮ้ย
สิบอกพ่อว่า มื้ออื่นเขารับจ้างถางหญ้า ถางหญ้า
สิอดไล่อยู่บ่มื้อนี่ฮะ ถ้าสิฮอดมื้ออื่นอะ คลิปลงได้เห็นแล้วก็ฮู้แล้วเนาะ
ฮู้แล้วก็ดีใจนั่นแหละ
แม่น
เออ ก็ดีใจผมแล้วก็ยิ้มไปเปื่อยแล้วพอกัน
สินอนหลับอยู่บ่เนาะแม่
สินอนหลับอยู่บ่แม่ติ
นอนหลับอยู่บ่มื้อแลงนี่ ดีใจนอนกิน
โอ้ย ดีใจยังนอนหลับได้บ่ ดีใจเนาะ
ใจ
โดย เมื่อกี้นี่หันกับบ่แม่นเงินของเฮาหรอกที่เลี้ยงกระปุ้นนั่น เป็นเงินของทางพ่อใหญ่ใจดีเด้อ ที่เพิ่นฝากมาไว้นำเฮานี่แหละ โดย ให้แต่ให้เจ้าขอบอกขอบใจเพิ่น
โดย
โดย
น้องนี่ แม่น้องนิ้งกับน้องนิ้งน้องนิ่มกะบ่มีหยัง มีแต่นิ้วมือ 10 นิ้วกราบ ขอขอบอกขอบใจพ่อใจดี ที่เพิ่นเมตตาซื้อดินซื้อดอนให้น้องนิ้งอยู่ ถ้าบ่ได้เพิ่นน้องนิ้งกะจักบ่มีวาสนา บ่มีบุญเลยนะ จักสิได้บ่ได้บ่ฮู้เลยนะ
โดย
เพราะว่าแม่กะเบิดความสามารถแล้ว แม่ก็บ่มีหยัง ก็ขอขอบอกขอบใจพ่อใจดีต่างประเทศ ที่เพิ่นเมตตาน้องนิ้ง ซื้อดินที่อยู่ให้น้องนิ้ง ให้เพิ่นให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้เพิ่นให้อายุมั่นขวัญยืน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน ขอให้เพิ่นนะฮะ ค้าขายหยัง เฮ็ดธุรกิจหยังก็ตาม ลูกเต้าเพิ่นก็คือกัน เฮ็ดธุรกิจหยังก็ให้ขึ้นให้เกิน ให้ได้ให้มีสมความมาดปรารถนา เพิ่นปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมความมาดปรารถนา ขอเงินไหลนองทองไหลมา ขอให้เพิ่นนั้นเป็นหมโพให้สู้ให้ลูกให้หลาน ให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งขี่รถไปตามทางบ่ผลมันบ่พันอันหายบ่มันบางเบียด ขอเพิ่นไปหลอดปลอดภัยเด้อขอครอบครัวเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญ
โดยสาธุเนาะ ไปซันบัดนี้กลับอีดีแล้วบัดนี้เด้อโดย
ขอขอมกขอบใจสะบุญเราเบา ทองมี ที่เพิ่นเป็นสะพานบุญมาหาน้องนิงบ่แม่นพี่แม่นน้องจักอยู่ดึกอยู่ใกล้ซำใดกะบ่ลืมบ่จักกันเพิ่นก็ยังฮู้ เพิ่นเมตตาสายบุญมาหาน้องนิง
โดย
มานำพาน้องนิงไปซื้อดินซื้อดอนบอนอยู่ ขอขอมกขอบใจสะบุญ กระบอนทองมีให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งอายุหมันควันยืนเพิ่นไปทางใดมาทางใดตลอดปลอดภัยเด้อบ่ผลมันบ่ภัยนะให้ เพิ่นเลี้ยงน้องพิงให้ได้กินเหือกินแห้งให้เพิ่นครอบครัวเพิ่นมีความสุขความเจริญเงินไหลนองทองไหลมา แล้วก็ขอขอบมุกขอบใจอัน FC ทั้งหลายที่ FC อัน ส่งกำลังใจมาให้น้องนิ้ง โดย
<laughs> เดี๋ยวไปขอให้ดินนี่เป็นของน้องนิงเนาะ
โดย
น้องนิงกับน้องนิ่มเพิ่นว่า
โดย ที่เพิ่นส่งกำลังใจมาให้น้องนิ้งขอขอมขอบใจ FC เด้อเพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อ FC ทั้งหลายทางฝั่งไทยและฝั่งลาวขอเพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่น้องนิ้งก็บ่มีหยังมีแต่นิ้วมือ10 นิ้ว แล้วก็ความปากความเว้าขอขอบมุกขอบใจเด้อ
โดยสาธุเนาะ
โดย
ไปซันจังว่ามันมีหยังน่ะสิโทรหาอีกเทื่อนึงเนาะถ้าว่าไอ้บ่ฮู้ลืมหยังก็โทรหาเด้อ โดยป้าสบายดี โดยป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งสบุญก็จะได้ขอตัว กลับก่อนบาดนี้ ขอบุญขอบคุณทาง FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะ ก่อนอื่นที่สบุญลืมบ่ได้ก็คือทางพ่อใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศที่ได้สุดซอยทางน้องนิงน้องนิ่มแม่เพิ่นเข้ามาในครั้งนี้เด้อพ่อเด้อ โดยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดี